อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ที่เราได้พร้อมใจกันเข้ามาร่วมกัน ที่จะสงบจิตสงบใจ นั่งฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่จะทรงตรัสกับพวกเราในเวลาเช้า และฟังในข้อพระคำที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะตั้งใจฟังและ คุกเข่าลงสารภาพความผิดบาปที่พวกเราทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี เจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ก็ดี ขอพระองค์ทรงเมตตา ที่จะยกโทษความผิดบาป ประทานความอิ่มใจให้กับลูกทุกคนที่ได้หลงทำผิดไปด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า สำหรับในเช้าวันนี้วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พระองค์ทรงตรัสว่าความกังวลเกิดจากการที่เจ้าคิดวางแผนถึงอนาคตโดยไม่ให้เราอยู่ในแผนการนั้นด้วย วิธีที่จะป้องกันตัวเองจากความกังวลให้ดีที่สุดคือการอธิษฐานกับเราอย่างสม่ำเสมอ เมื่อเจ้าได้รับความคิดของเจ้าจดจ่อ อยู่ที่เราความคิดของเจ้าก็จะเป็นไปในแง่บวกมากขึ้น ลูกเอ๋ยจงพูดคุยกับเรา และอย่าลืมที่จะฟังเราด้วย เมื่อใดที่เจ้าต้องวางแผนถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต จงทำเช่นนี้ คือ หนึ่ง อย่าใช้เวลาอยู่กับความคิดเกี่ยวกับ อนาคตนาน เพราะหากเจ้ามัวแต่อ้อยอิงอยู่ ความกังวลก็อาจผุดขึ้นในความคิดของเจ้าราวกับดอกเห็ด ราวกับดอกเห็ดได้ สอง จดจำคำสัญญาถึงการสถิตอยู่ด้วยของเรา และให้เราเป็นส่วนหนึ่งของแผนการทุกอย่างในอนาคตของเจ้า การฝึกวินัยทางความคิดเช่นนี้ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ เพราะเจ้าเคยชินกับการให้ความคิดของเจ้าเป็นใหญ่ แต่จงรู้ไว้เถิดว่าความจริงที่เราสถิตอยู่ด้วยกับเจ้าเสมอ ตั้งแต่บัดนี้และตลอดไปนั้นยิ่งใหญ่เหนือความคิดใดๆ ที่เจ้าสามารถจินตนาการได้ อาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำ ลูกาบทที่ สิบสอง ข้อ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก พระเยซูตรัสกับสาวกของพระองค์ว่า เพราะเหตุฉะนี้เราบอกท่านทั้งหลายว่า อย่ากระวนกระวายถึงชีวิตว่าจะเอาอะไรกิน และอย่ากระวนกระวายถึงร่างกายว่าจะเอาอะไรนุ่งห่ม เพราะว่าชีวิตสำคัญยิ่งกว่าอาหาร และร่างกายสำคัญยิ่งกว่าเครื่องนุ่งห่ม จงพิจารณาดูอีกา มันไม่ได้หว่าน ไม่ได้เกี่ยวและไม่ได้มียุ้งหรือฉาง แต่พระเจ้ายังทรงเลี้ยงมันไว้ พวกท่านประเสริฐกว่านกมากทีเดียว มีใครในพวกท่านโดยความกระวนกระวาย สามารถต่ออายุของตนให้ยืนนานอีกนิดหนึ่งได้ เพราะฉะนั้นถ้าสิ่งเล็กน้อยยังทำไม่ได้ ท่านยังจะกระวนกระวายถึงสิ่งอื่นทำไมอีกเล่า เอเฟซัสบทที่สามข้อยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ขอให้พระเกียรติมีแต่พระองค์ ผู้ทรงสามารถทำทุกสิ่งให้มากยิ่งกว่าที่เราทูลขอหรือคิดโดยฤทธานุภาพที่ทำกิจอยู่ภายในเรา ขอให้พระเกียรติจงมีแต่พระองค์ในคริสตจักรและในพระเยซูคริสต์ตลอดทุกชั่วอายุคนเป็นนิจ อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเป็นกังวลในชีวิตของลูกทุกคน อยากให้ลูกทุกคนมีชีวิตที่ติดสนิทกับพระองค์อยู่เสมอ ที่จะไม่ให้คิด ด้วยตัวเอง ให้ฝากทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับพระองค์ ที่พระองค์จะทรงนำในอนาคตของเราให้สำเร็จไป พระองค์ทรงรักเราห่วงพวกเรามาก ลูกทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงมีจิตเมตตาต่อลูกรักลูกทุกคน พระบิดาเจ้าข้า พระบิดาในสวรรค์เรารักพระองค์ เรายกพระนามของพระองค์บูชา ให้พระบัลลังก์ของพระองค์ประทับเหนือคำสรรเสริญ ให้ทั่วโลกาประกาศพระบารมี สาธุการพระนามองค์ทรงฤทธา ผู้ทรงครอบครองชั่วนิจนิรันดร์ สาธุการพระนามองค์ทรงฤทธา พระองค์ทรงเป็นราชานิรันดร์ อาเมน พระองค์เจ้าข้า ลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ ลูกทุกคนจะเชื่อและเดินตามทางของพระองค์ จะเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ จะสรรเสริญพระองค์ และจะแบ่งปันพระพรของพระองค์กับทุกๆคน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอฝาก ทุกๆอย่างไว้กับพระองค์ พระองค์เจ้าข้า สำหรับเวลานี้ พี่น้องคะ ให้เรามาพร้อมใจกันที่จะ อธิษฐานทูลต่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ขอให้พระองค์นั้นได้ทรงโปรดเมตตาปกป้องคุ้มครองประเทศไทย ประเทศสหรัฐอเมริกา และทุกประเทศทั่วโลก ขอให้ทุกประเทศทั่วโลกได้หลุดพ้นจากภัยธรรมชาติอย่างร้ายแรงด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ขอให้สิ่งที่ร้ายๆนี้จงหมดไปที่จะกลับมา ขอไปค่ะ ที่จะไม่กลับมาเกิดอีก ขอให้ชำระล้างสิ่งชั่วร้ายให้หมดไป และที่จะสร้างบ้านเรือนใหม่ขึ้นมาพระองค์เจ้าข้า ที่พระองค์จะทรงเมตตาอวยพระพรให้กับทุกๆคนที่ได้รับภัยจากธรรมชาตินี้ ให้กับมีทรัพย์ที่จะปลูกบ้านและซ่อมแซมบ้านช่องให้อยู่อย่างมีความสุขด้วยฤทธิเดชและอำนาจของพระองค์ ขอพระองค์ได้โปรดเมตตาสงสารผู้ที่ได้รับความทุกข์ในครั้งนี้ด้วยเถิด พระบิดาเจ้าข้า และลูกขอฝากประเทศอิสราเอลไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ พระองค์เจ้าข้า ขอพระองค์ทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองประเทศอิสราเอลให้แคล้วคลาดจาก การทำสงครามในครั้งนี้ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ขอให้ทั้งสองประเทศที่จะไม่คิดทำลายกัน ให้รักกันและ
มันคาดว่า
ที่จะไม่ทำสงครามโลกขึ้นมาอีก พระบิดาเจ้าข้า ขอพระองค์ได้โปรดเมตตาที่จะส่งทูตสวรรค์ปกป้องคุ้มครองประเทศอิสราเอลและ ประชาชนอิสราเอลทุกคนให้พ้นจากภัยพิบัติจากศึกสงครามครั้งนี้ ขอให้ทุกประเทศที่คิดจะทำสงครามให้ยุติลงที่จะทำให้ไม่เกิดสงครามโลกครั้งที่สามขึ้น พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนเชื่อและไว้วางใจในพระองค์ว่าพระองค์เท่านั้นที่เป็นพระผู้ช่วยให้รอดที่จะช่วยให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกลูกๆทูลขอได้ประสบความสำเร็จลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ที่พระองค์ทรงเมตตาฟังคำอธิษฐานตอบคำอธิษฐานของลูกทุกคน ขอให้พระองค์นั้น จง เมตตาและ ช่วยเหลือทุกคนตลอดไปลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาต่อลูกทุกคนตลอดมาขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ